ส่งเสียงดังๆหน่อยเลย
Oh, oh, oh. Little liar. Me see this summer no love, no love, no love is a heart, me see them gone. No, let me see but let me same soul, need to be control. Me see this summer no love, no love, no love is a heart, me see them gone. No love at all. The walk be the jump and the people a little less say, a little less say. อลิเท่าไหร่อ่ะ
เออ นั่นแหละสรุปมันลิตรเท่าไหร่เนี่ย
A little less say.
เติมน้ำมันเต็มถังแล้ว พาไปซื้อขนมครกหน่อยสิเจน
โอเค โอเค อยากกินขนมครกพี่จังแต่ตังไม่มีสงสัยจะอดอยากกินมันมาตั้งนานขนมครกเวลาเธอกินก็หมดเก็บตังมาได้ตั้งทีวันดีคืนดีไม่เคยจะหมด
แล้วยังไง
คุณป้าตามมาอย่างดีวันนี้ sorry ขนมครกมันหมด
มันหมกนะจ๊ะโทษทีขายดีขายดีนะคะคงสวยอะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีเดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอะไส้ไหนอะไส้ทะลักไส้พงไส้ปักจากหนักคงสวย
ป้าเป็ด
แต่เอาหมวยไม่ชอบกินผักป้าบอกเดี๋ยวตักผักทิ้งนะหมวยอะมันหมกนะจ๊ะโทษทีขายดีนะคงสวยอะพรุ่งนี้มาใหม่อีกทีแถมฟรีนะคงสวยอะไส้ไหนอะไส้ทะลักอะจัดหนักอะนะคงสวยอะเอาหมวยไม่ชอบกินผักอะตักผักทิ้งนะหมวยอะ
จริงเหรอ อยากกินอ่ะ พี่ชายอยากกินขนมครกขอแต่สดๆถ้ามันยังมีไส้กรอกไส้ครีมไส้อั่วเราไปถึงไส้ถั่วมาได้ก็ดีกลับมาถึงงานกินให้แต่ว่าคุณพี่ชายตอบมาทันทีขนมครกมันไม่ต้องปอกนี่มันห่อหมกไม่ใช่เหรอชี
มันหมกนะจ๊ะโทษทีขายดีขายดีนะคะคงสวยอะพรุ่งนี้มาใหม่อีกที
จริงเหรอ
กินหวยพัฒนาตั้งอยู่บ้านทุ่งขอนคำ
เดี๋ยวป้าแถมฟรีนะคะคงสวยอะ
เมืองจันทบุรี นครหลวงเวียงจันทน์ ซึ่งพวกเราก็จะได้ทำการออกเลขรางวัล รางวัลที่หนึ่งเลขเสียงหกโต มีผลถึงเลขห้าโต สี่โต สามโต สองโต และเลขหนึ่งโตท้าย จากนั้นสืบต่อออกเลขตำราฝันหรือเลขนำสัตว์สี่ทับสี่สิบ ออกสี่ครั้งด้วยกัน จากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ชมรับชมภาพบรรยากาศของการถ่ายทอดสด ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองได้
ปี สองพันยี่สิบสาม เคลื่อนย้ายอำลายกมือหนี ปี สองพันยี่สิบสี่ มาแทน ต่อเติมเสริมซ้อน ขอเอาพรใส่แก้วแนวนามเลิศค่า มอบแด่พรรคนำพาปวงชน ทั่วหน้าจงสุขล้น อยู่กระเสริมทานเอ่ย สบายดีปีใหม่คศสองพันสิบสี่ ในขณะนี้อยู่ที่สำนักงานใหญ่ของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา กำลังจะดำเนินการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ออกครั้งวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันสิบสาม ในการออกเลขรางวัลในครั้งนี้แม่นจะได้ทำการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาเลขหกโต และหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ซึ่งได้รับเกียรติเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยาน และปฏิบัติหน้าที่เฮ็ดกิจกรรมจากบรรดาท่านคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ซึ่งเป็นผู้ต่างหน้ามาจากภาคส่วนต่างๆ คือดังนี้ มีผู้ต่างหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรม มีผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติ มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว มีผู้ต่างหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี มีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ และมีผู้ต่างหน้าจากกระทรวงการเงิน นอกจากนั้นก็ยังมีคณะอำนวยการของบริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา มีทั้งบรรดาแขกที่ได้รับการเชื้อเชิญอีกจำนวนหนึ่งก็ได้เข้าร่วมติดตามการออกเลขรางวัล ฉะนั้นในโอกาสต่อไปเพื่อรับประกันความโปร่งใส ขอเรียนเชิญบรรดาท่านคณะกรรมการได้ให้เกียรติขึ้นปฏิบัติหน้าที่ คัดเลือกชั่งน้ำหนักหน่วยบาน และกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ขอเรียนเชิญ
ขออนุญาตแจ้งมายังผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัล และทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในขอบเขตทั่วประเทศทราบว่า โดยอิงตามแจ้งการฉบับเลขที่ หนึ่งสามหกสี่ทับหพน ลงวันที่ยี่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา จะได้ทดลองพิมพ์จำหน่ายผลิตภัณฑ์หวยสิบสองราศี โดยเพิ่มมื้อออกเลขรางวัลเฉพาะทุกวันอังคารและวันพฤหัส ซึ่งจะได้จัดตั้งออกรางวัลงวดทำอิฐครั้งวันที่สองเดือนมังกรปีสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไป ซึ่งโครงประกอบรางวัลผลิตภัณฑ์หวยสิบสองราศีมีคือดังนี้ รางวัลเลขหกราศีต้องถูกเรียงตามลำดับแต่ซ้ายหาขวา ซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัลหนึ่งตื้อสองห้อยล้านกีบ รางวัลเลขห้าราศีต้องถูกเรียงตามลำดับแต่ซ้ายหาขวา ซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัลหนึ่งร้อยล้านกีบ รางวัลเลขสี่ราศีต้องถูกเรียงตามลำดับแต่ซ้ายหาขวา ซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัลสิบล้านกีบ รางวัลเลขสามราศีต้องถูกเรียนตามลำดับแต่ซ้ายหาขวา ซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล แปดแสน กีบ รางวัลเลขสองราศีต้องถูกเรียนตามลำดับแต่ซ้ายหาขวา ซื้อถูก หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล เจ็ดสิบพัน กีบ และรางวัลเลขหนึ่งราศีไทย ต้องถูกหนึ่งราศีไทย ซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัล หกพัน กีบ และมีรางวัลเลขเพิ่มโชคสำหรับผู้ที่ซื้อเลขหกราศี ถ้าซื้อถูกเลขหกราศีและเลขเพิ่มโชคจะได้รับเงินรางวัลเพิ่มอีกหนึ่งร้อยล้านกีบ กรณีบ่ถูกรางวัลในงวดจะสะสมใส่งวดต่อไป สูงสุดหนึ่งตื้อกีบ จนกว่าจะมีผู้ถูกแล้วเริ่มต้นใหม่ในมูลค่าหนึ่งร้อยล้านกีบ ผู้ที่สนใจในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลหวยสิบสองราศี แม่นจะจำหน่าย ขายผ่านแอป อินซีฮับ เท่านั้น สามารถดาวน์โหลดและลงทะเบียนเพื่อซื้อผลิตภัณฑ์ได้เลย อิงตามแจ้งการฉบับเลขที่ หนึ่งสามเจ็ดแปดทับหพน ลงวันที่ยี่สิบสองเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา จะได้เพิ่มมื้อจำหน่ายของผลิตภัณฑ์สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า เป็นจำนวนสามครั้งต่ออาทิตย์ คือวันจันทร์ วันพุธ และวันศุกร์ ซึ่งจะเริ่มแต่งวดออกครั้งวันที่สามเดือนมังกรปีสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไป ซึ่งโครงประกอบรางวัลของผลิตภัณฑ์สลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า มีคือดังนี้ รางวัลที่หนึ่งต้องถูกหาหมายเลขจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ มูลค่ารางวัลเริ่มต้น หนึ่งตื้อสองร้อยห้าสิบล้านกีบ รวมมีอากรรางวัล พร้อมทั้งรางวัลสะสมถ้ามี แบ่งปันรางวัลตามจำนวนผู้ถูกรางวัลตัวจริง รางวัลที่สองต้องถูกสี่หมายเลขจะสลับตำแหน่งใดก็ได้ รางวัลละสี่ล้านกีบ รวมมีอากรรางวัล รางวัลที่สาม ต้องถูกสามหมายเลขจะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ รางวัลละ ห้าสิบสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด กีบ รวมมีอากรรางวัล และรางวัลที่สี่ต้องถูกสองหมายเลข จะสลับตำแหน่งใดก็ได้ รางวัลละ ห้าพันสองร้อยหกสิบสาม กีบ รวมมีอากรรางวัล อิงตามแจ้งการฉบับเลขที่ หนึ่งสี่แปด ขออภัย หนึ่งสี่ศูนย์แปดทับหพน ลงวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนา จะได้โจะการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ในวันจันทร์วันที่หนึ่งเดือนมังกรปีสองพันยี่สิบสี่ โดยบ่มีการออกทดแทนคืน เนื่องจากเป็นวันพักรัฐการ เป็นวันปีใหม่สากล ดังนั้นจึงแจ้งมาเพื่อทราบ และช่วยให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์หวยพัฒนาทุกประเภทด้วยความสมัครใจ ขณะนี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้สำเร็จการติดชั่งน้ำหนัก คัดเลือกเอาหน่วยบานที่มีน้ำหนักเท่าๆกันทุกหน่วย และได้นำไปจัดเรียงไว้อยู่บ่อนรองรับทางด้านนอกของแต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย เพื่อรับประกันความโปร่งใสในการออกเลขรางวัลแต่ละครั้ง แม้นได้มีคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลเข้าร่วมเพื่อเป็นสักขีพยานเป็นประจำ เพื่อปฏิบัติหน้าที่กวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ร่วมเฮ็ดกิจกรรมการออกเลขรางวัล และเซ็นยั่งยืนผลการออกเลขรางวัลตามตัวจริงไว้เป็นหลักฐาน ในเวลานี้คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัล ก็ได้ทำการกวดกาความพร้อมของอุปกรณ์ที่จะนำใช้ในการออกเลขรางวัลแต่ละชนิด ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ลำดับต่อไปขอเชิญพนักงานถือขันเลขบัตรได้ออกมาประจำหน้าที่ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลออกมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หนึ่ง ได้แก่บัตรหมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สอง ได้แก่บัตรหมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สาม ได้แก่บัตรหมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่บัตรหมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่บัตรหมายเลขหกและขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาจกเสี่ยงเลขบัตรที่อยู่ในขันเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้าย ได้แก่บัตรหมายเลขหนึ่ง พนักงานออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มตามหมายเลขบัตรที่ตนเองจกเสี่ยงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้ม ให้ครบหน่วยตุ้มละสิบหน่วยบานซึ่งจะเริ่มบรรจุแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขศูนย์ หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า หน่วยที่หกหมายเลขหก หน่วยที่เจ็ดหมายเลขเจ็ด หน่วยที่แปดหมายเลขแปด หน่วยที่เก้าหมายเลขเก้า และหน่วยที่สิบหมายเลขศูนย์ การบรรจุหน่วยบานเข้าใส่หน่วยตุ้มก็ได้ครบหน่วยตุ้มและสิบหน่วยบานเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันเป็นครั้งที่หนึ่ง
ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้ให้เกียรติขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัลมีคือดังนี้ หนึ่ง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว สอง คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากห้องว่าการสำนักงานนายกรัฐมนตรี สาม คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบ สี่ คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงการเงิน ห้า คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติ และ หก คณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงยุติธรรม ขอเรียนเชิญ คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลทั้งหกภาคส่วน จะได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มนำพนักงานออกเลขรางวัล เพื่อร่วมกิจกรรมกดเสียงให้หน่วยบานตกลงมาสู่บอนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มละหนึ่งหน่วยบาน หลังจากนั้นพนักงานออกเลขรางวัลจะได้นำเอาหน่วยบานทั้งหกหน่วยบาน ไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม คณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลก็ได้ขึ้นไปประจำหน้าที่อยู่แต่ละหน่วยตุ้มเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลหมุนหน่วยตุ้มทั้งหกหน่วยตุ้มไปพร้อมๆกันอีกเป็นครั้งที่สอง แจ้งถึงพนักงานเซ็นเซอร์เสียงรางวัลที่ที่ทางที่เพื่อมีสติและตัว เป็นการปฏิบัติการที่ขึ้นบนจำนวนหนึ่งที่เป็นเซ็กซ์ของตัวในเรื่องของ ของเราสามารถเข้ากับเราที่เราได้มาได้สิ่งเป็นการที่หลอกลวงประชาชนสังคมซับซ้อนที่เป็นคนเสียงโซเชียล เพื่อประชาชนเพื่อความประชาชน เป็นการความออกแบบให้เราในสังคม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุ้มครองการออกเลขรางวัลได้กดเสียงให้ในบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอก หน่วยตุ้มและหนึ่งหน่วยบานขอเรียนเชิญ ขอขอบใจน้ำคณะกรรมการ ต่อไปขอให้พนักงานถือขันขึ้นไปหับเอาในบานที่อยู่บนห้องหับทางด้านนอก เพื่อนำไปบรรจุรวมกันใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก ต่อไปพนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลม หน่วยที่หนึ่ง หน่วยที่สอง หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่ หน่วยที่ห้า และหน่วยที่หก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์วงกลมก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลัก พร้อมทั้งบรรจุในบานเลขเสียงเข้าใส่อุปกรณ์ มีทั้งหมดหกหน่วยบาน ซึ่งจะเริ่มแต่หมายเลขหนึ่งไปหาหมายเลขหก หน่วยที่หนึ่งหมายเลขหนึ่ง หน่วยที่สองหมายเลขสอง หน่วยที่สามหมายเลขสาม หน่วยที่สี่หมายเลขสี่ หน่วยที่ห้าหมายเลขห้า และหน่วยที่หกหมายเลขหก การบรรจุในบานเข้าใส่อุปกรณ์เลขเสียงประจำหลักก็ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตั้งหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นขั้นที่หนึ่งขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเป็นขั้นที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขหกขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหกพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นขั้นที่หนึ่ง จุดประสงค์ในการนำเลขเด็ดกฎหมายที่ได้มาในการเป็นการสื่อสารการการพัฒนาประเทศชาติในการสร้างบรรยากาศประชาชนได้เป็นข้อหัว ในการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลด้วยความสมัครใจเป็นการหนึ่งของการจำกัดการพัฒนาการที่บ่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหน่วย ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นขั้นที่สองขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สอง ได้แก่หมายเลขสามขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสามพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สอง การจัดการออกเลขรางวัลหวยพัฒนามีวันสูงที่บอนเดียวอยู่ที่บริษัทรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาบ้านทุ่งขันคำเมืองจันทบุรีนครหลวงเวียงจันทน์เพื่อจะนำใช้ผลการออกเลขรางวัลเป็นเอกภาพกันในขอบเขตทั่วประเทศ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาในบานและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักพัน ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากกระทรวงยุติธรรมได้ให้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สามขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สาม ได้แก่หมายเลขหนึ่งขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขหนึ่งพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สาม การออกเลขรางวัลหวยพัฒนานอกจากจะมีการถ่ายทอดสดทางโทรภาพและทางวิทยุกระจายเสียง ท่านยังสามารถติดตามได้ทางเพจ Facebook ลาวลอตเตอรี่ไลฟ์ซึ่งท่านสามารถติดตามรับชมได้ตามช่องทางที่ท่านสะดวก ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนุบาลและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักแสน ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงป้องกันความสงบได้ให้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการขายหน่วยบานเลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่สี่ ได้แก่หมายเลขห้าขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขห้าพร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่สี่ ภายหลังสำเร็จการถ่ายทอดสดยังจะมีการแจ้งผลการออกเลขรางวัลให้ท่านได้รับทราบทางหนังสือพิมพ์ในมือถัดไปเช่นหนังสือพิมพ์เวียงจันทน์ใหม่หนังสือพิมพ์ประชาชนและหนังสือพิมพ์ประเทศลาว ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนุบาลและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักสิบ ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้ให้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นขั้นที่ห้าขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนโยบายเลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่ห้า ได้แก่หมายเลขสองขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสองพร้อมทางคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม พนักงานออกเลขรางวัลจะได้ทำการหมุนอุปกรณ์วงกลมเป็นครั้งที่ห้า เงื่อนไขในการรับรางวัลหวยพัฒนาใบหวยต้องอยู่ในสภาพปกติบ่จีขาดเปื้อนเปื้อนหรือมีรอยปลอมแปลงใดๆท่านจึงสามารถรับเอารางวัลได้ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนุบาลและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักหมื่น และในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ตางหน้าจากคณะเลขาธิการสภาแห่งชาติได้เกียรติขึ้นเสียงเลขประจำหลักเป็นครั้งที่หกซึ่งเป็นครั้งสุดท้ายขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการ พนักงานออกเลขรางวัลกำลังทำการไขนโยบายเลขเสียงประจำหลักเป็นครั้งที่หก ได้แก่หมายเลขสี่ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลที่ประจำอยู่ในตู้หมายเลขสี่พร้อมทั้งคณะกรรมการได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์วงกลม ในโอกาสต่อไปขอเรียนเชิญคณะกรรมการได้ย่อคันยกเพื่อให้โดยบานตกลงมาสู่บนห้องหับทางด้านนอกขอเรียนเชิญ ขอขอบใจนำคณะกรรมการขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับอนุบาลและนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับอยู่ที่ตำแหน่งหลักห้อย
ขณะนี้หน่วยบานทั้งหกหน่วยบานก็ได้ถูกนำไปวางไว้อยู่บนห้องหับตามตำแหน่งที่จกเสียงได้เป็นที่เรียบร้อย ต่อไปขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้จับเอาหน่วยบานและทำการไขหน่วยบานเพื่อเสนอผลการออกเลขรางวัลอย่างเป็นทางการ ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้บรรดาท่านได้รับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่หนึ่งร้อยห้าสิบสองออกข้างวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม รางวัลเลขหกตัวเลขที่ออกได้แก่ หมายเลข ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เลขห้าตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ เก้า ห้า เลขสามตัวได้แก่หมายเลข ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เก้า ห้า เลขสองตัวได้แก่หมายเลข เก้า ห้า เก้า ห้า และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขห้า หมายเลขห้า ผลการออกเลขรางวัลหวยเลขหกตัวก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปจะได้สืบต่อทำการออกเลขรางวัลหวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ขอเชิญพนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไป ขอเรียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติกดปุ่มอุปกรณ์ออกเลขรางวัลเป็นครั้งที่หนึ่งโดยเรียนเชิญ หวยตำราฝัน สี่ทับสี่สิบ ได้ปรับปรุง เกมลิ้นในรูปแบบและโครงประกอบรางวัลใหม่